โอเคครับมาครับรายการแหกก็เหี้ยแล้วครับมาครับน้องคนเดิมครับเพิ่มเติมคือขนมปังครับเขาอยากให้มาบวกครับผมหลังจากที่ผมบวกบล็อกบาร์เขาติดนะครับเขาคิดว่ามือผมเนี่ยเป็นมือแห่งเทพเจ้าครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็รู้ <laughs> เฮ้ยเขาอยู่ในคอด้วยนะเว้ยมา มีไงมีอะไรสั่งเสียไหม
มือ มือก๊อต
มือก้อนเลยเหรอ ห้าบวกหนึ่งใช่ไหม หรือว่าไง
พี่ผมว่าบวกสามดีกว่าไหม
บวกสามเลยห้าบวกสามเหรอ ห้าบวกสาม คือห้าบวกสามเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มไง <laughs> โอเคโอเคห้าบวกสาม
คือคือมันคือมันไอดีผมไงพี่
เออ ห้าบวกสามมันใช้แต้มไม่ได้อะน้อง
คือคือผมเสียดาย
ต้องใช้สองแสนเลย แต้มมีอยู่แสนแสนหมื่นนี่ นะเราคนจริงนะ ใจเลือกว่าชน
สดสด
ใจเลือกว่าชนกี่ที
แล้วแต่พี่เลยครับ
ห้า
สามที
ห้าบวกสามเราต้องเอาเลขที่น้อยไงต้องบวกสามทีต้องชนสามทีนะ โอเค
โอเคตาย
โอเค มาครับเป็นประวัติศาสตร์ครับ ถึงมูลค่าจะไม่เยอะแต่น้องเขาบอกว่าน้องเขาแหกมาเยอะแล้วครับกับกับพี่เจ๋ง เชี่ยแม่งพี่เจ๋งยิ้มใส่กูแม่งโคตรหวั่นไหวเลย โอเคมาบวกสามชนสามครั้งนะ โอเค ชนครั้งที่หนึ่งครับ
ว่าแต่เถอะว่าเถอะ
ชนครั้งที่สองครับ ชนครั้งที่สามโอเคมามาตุลานตุลานวกหกตุลานวกหกตุลานตุลาน ตุลานตุเลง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 
เสียงแถวๆนี้
แน่เลย
แตกแน่
พี่เจ๋งแม่งแบบยิ้มแบบยิ้มแบบหน้ามืดไหนอ่ะเดี๋ยวกู้คืนแป๊บ
หายแล้ว นั่นไง
กู้คืนแป๊บบวกห้าเถอะกู้คืน บวกหนึ่ง
น้ำตาจะไหล
บวกสองมา บวกสองมาไหมบวกสามบวกสามมา ได้บวกสามเหี้ย
โอ้ยน้ำตาจะไหลพี่สาม
จาก
บวกยังไง
บวกหนึ่ง
เอาอะไรบวกมันก็ได้นะ
สามหนึ่งก็ได้นะ
อะไรนะ
สามหนึ่งก็ได้นะพี่
เอาอีกเหรอ มึง
ไหนๆก็มีแล้ว
คิดแค่วอนว่ะ มา แม่งขอบวกสี่ขึ้นไอ้เหี้ย บวกสี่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 อ้ว ให้ทาย
แตก
กูว่าแตก
ติดว่ะบวกสี่ แต่แม่งบวกหก
เอาติดเลย
หกหกไม่ติดไง เห็นไหม
ติดเลยเหรอพี่
ติดติดคือบวกสี่สามบวกหนึ่ง
พี่เอก พี่เอกต้องหาแหละ
ห้า ห้าเหรอ ไอ้เหี้ยนี่มึง มึงมึงขายดีกูเลยไหมไอ้เหี้ยแบบนี้
สี่สอง
สี่สองใช่ปะ
ศรัทธาในตัวพี่
อ่ะซื้อบวกสองนะ ซื้อ โอเคส่งเข้าทีมบล็อกบาร์นี่มันหายไปไหนหมดวะครั้งที่สอง
ให้มันติดง่าย
ครั้งที่ สามมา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 เหี้ยมาไหมมาไหม เหี้ย
ไม่น่าเหลือ
เหลือ
น่าจะน่าจะหน้าดำแล้วแหละ
เหลือก็เหี้ยอะไรอ่ะกูคืนเดี๋ยวนี้ กูคืนบวกหนึ่ง กูคืนบวกสอง ได้บวกสอง กูว่ามึงพอเถอะไอ้เหี้ยมันกับพี่เจ๋งมึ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 งเลิกติดตามวงก็ได้แล้วไอ้เหี้ย
โอ้
<laughs> อันซับเลย
โอ้พี่เจ๋งพี่เจ๋งเล่นตัว
พี่เจ๋งแม่งเล่นตัวมากมึงแหกไปเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่ละ กูถาม
เยอะแล้วพี่เยอะ ก็ก็หลายสิบอยู่
มึงเอาไปซื้อแบบทีเดียวเลยไม่ดีกว่าเลยเหี้ยแม่งบวกหกแม่งแค่ห้าสิบกว่าล้านเองนะมึงหมดไปไหนสิมึงไปซื้อเถอะ มึงว่าดวงมึงไม่สมพงษ์กับพี่เจ๋งมึงต้องหาตัวแบบดำๆมาเว้ยมันถึงจะพงสมพงษ์
ผมอยากซื้อพี่ตูนมาเล่นนะ
มีตูนไข่ไว้เหี้ย
พี่ตูนใครวะ
โอเคถือว่าสนุกสนานนะใครอยากเอามาให้ผมบวกก็ จัดมาครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ แต่คงไม่เหมือนพี่เจ๋งหรอกเราจะให้เหมือนป๊อกบาครับผมมีสวัสดิศาสตร์สร้างป๊อกบาสองร้อยห้าสิบล้าน
ว้าว
กูโม้ยันชาติหน้า โอเคครับบ๊ายบายครับว่าไงครับคนคนที่แหก
คนแก่ผมคนไทย
โอเคครับบ๊ายบายครับผม โอเคครับสวัสดีนะครับผมพลเอกประยุทธ์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ นะก็ดังอย่างที่เห็นนะว่าผมเนี่ยได้เข้ามาบริหาร